สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับว่าแนวทางการอัพ skill พระนะครับที่ผมเล่นนะครับ ตรงนี้นะครับมันมีเกมใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับคนไหนนะครับที่นะครับไม่รู้ว่าแนวทางการเล่นนะครับ สามารถนะครับมาดูนะครับแนวทางการอัพ skill นะครับทักษะของผมได้ ตอนคลิปนี้นะครับจะพูดนะครับถึง skill ที่ผมนะครับอัพอย่างเดียวนะครับ ส่วนนะครับเพื่อนคนไหนนะครับที่นะครับอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับนะครับ AION:2 ผมก็ทำลงไว้ในช่องของผมแล้วนะครับ มันจะมีคลิปต่อกันหลาย ๆ คลิปนะครับว่าตัวไหนอะไรเป็นยังไงบ้าง แต่คลิปนี้เราจะพูดนะครับถึงนะครับเฉพาะนะครับทักษะนะครับหรือว่า skill ของผมนะครับที่อัพเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีนะครับโปรแกรมนะครับแปลภาษานะครับมาแนะนำนะครับสำหรับ Lagofast นะครับ Lagofast เป็นโปรแกรมนะครับแปลภาษาต่อ VPN นะครับเร่ง speed ฟาร์มเร็วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นง่ายๆนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับ Lagofast นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่นะครับสนใจนะครับสามารถนะครับมาคลิกลิงก์นะครับตรงนี้ได้เลยนะครับผมแปะลิงก์นะครับดาวน์โหลดไว้ให้แล้วข้างใต้คลิปผมนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมใส่โค้ดนะครับส่วนลดนะครับ 30% ด้วยนะครับทางร้านจะได้รู้นะครับว่ามาจากช่องผมและเพื่อนๆนะครับก็จะได้โค้ดส่วนลดด้วยนะครับ วิธีนะครับในการนะครับที่คุณนะครับ จะนะครับมาปรับเปลี่ยนนะครับให้เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็นะครับแนะนำนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ควรจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไหน ผมแนะนำนะครับให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันใช้ไม่ได้ก็ไปเปลี่ยนเป็นฮ่องกงก็ได้ แต่ผมแนะนำนะครับให้ใช้ไต้หวันไปก่อนนะครับเมื่อคุณใช้ไต้หวันไม่เสร็จแล้วนะครับคุณก็กดนะครับไปเลือกเซิร์ฟถามว่าเลือกเซิร์ฟตัวนี้คุณเลือกเซิร์ฟตรงไหนไหมครับก็เอาง่ายๆคุณก็ดูแล้วกันว่า ping ตัวไหนมันน้อยครับดู ping ข้างหน้าเนี่ยตรงไหนมันน้อยครับคุณก็ใช้ตัวนั้นไปครับแล้วคุณก็กดนะครับ boost ไปครับ boost ไปนะครับ แต่ก่อนอื่นสิ่งก่อนเหนืออื่นใดคุณห้ามเข้าเกมนะครับ จนกว่านะครับคุณนะครับจะมานะครับ browse หาตรงนี้นะครับตัวติดตั้งตัวเกม คุณติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับ ก็ browse หานะครับแล้วก็เอามานะครับติดตั้งไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือให้คุณนะครับมากดตรงนี้ จนกว่านะครับจะสามารถนะครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้แล้วค่อยเข้าเกม แต่ของผมเนี่ยเข้าเกมมาแล้ว คุณนะครับเปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาไทยเสร็จแล้วนะครับถึงจะต้องเข้าเกมนะครับ ถ้าเกิดไม่งั้นนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมนะครับ Lagofast นะครับเป็นโปรแกรมเร่ง speed ความเร็วนะครับแล้วก็แปลภาษานะครับต่อ VPN นะครับสำหรับแพ็คนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆนะครับอยากได้แพ็คไหนนะครับเลือกได้ตามสะดวกเลยครับแล้วแต่งบนะครับสำหรับ Lagofast นะครับอย่าลืมนะครับอยากเล่นง่ายนะครับฟาร์มสบายนะครับภาษานะครับนะครับเปลี่ยนได้สบายๆเลยนะครับ Lagofast ครับแนะนำไว้ด้วยนะครับสำหรับ Lagofast นะครับนะครับ ต่อไปนะครับเราจะพูดถึงนะครับทักษะนะครับว่าผมอัพทักษะอะไรบ้างนะครับสำหรับทักษะตรงนี้นะครับผมแนะนำนะครับไอ้ตัวนี้นะครับการตอบแทนของโลกนะครับผมแปลมาแล้วนะครับใครที่นะครับใช้ Lagofast แปลมาแล้วก็จะเหมือนของผมนะครับแต่ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่าผมชี้อันไหนนะครับอัน 1 อัน2นะครับอันนี้นะครับจะเป็นคลิกซ้ายกับคลิกขวานะครับผมแนะนำให้อัพเต็มนะครับ ให้คุณอัพเต็มเลยนะครับแล้วนะครับคุณจะใช้ตัวไหนอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับข้างล่างตัวนี้สามารถเลือกตามอัธยาศัยแต่ของผมนะครับเลือกนะครับฟื้นฟู MP 20% เพราะว่าเวลาที่เรานะครับใช้ skill เนี่ย mana เราจะลดค่อนข้างไวถ้าเกิดว่าเราตีธรรมดาเนี่ยเราจะฟื้นฟู MP นะครับ132 หน่วยด้วยนะครับแล้วก็ฟื้นฟูนะครับ MP ต้องหัก 20 นะครับมันก็จะเร็วผมก็เลยเลือกใช้นะครับ skill ตัวนี้นะครับข้างล่างนะครับคือพอเราที่คุณอัพนะครับเลเวลไปถึง 8 แล้วเนี่ยคุณสามารถนะครับเลือกใช้ 1 2 3 แล้วแต่คุณชอบได้เลยนะครับส่วนตัวผมเลือกอันนี้ครับ ถ้าเกิดว่านะครับคุณเปิดไปแล้วนะครับอย่างนี้ครับเป็นเลเวล14เนี่ยคุณจะสามารถนะครับใช้ได้นะครับก็คือเลเวล12นะครับเลเวล12เนี่ยมันจะเปิดอีกช่องหนึ่งถ้าเกิดว่านะครับเลเวลนะครับ20นะครับรู้สึก16นะครับรู้สึกว่าจะ16นะน่าจะเปิดได้อีกช่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนนะครับว่าคุณจะใช้อันไหนนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็จะให้เราเลือกใส่เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับลบ7ลบ7วิก็ได้นะครับ บูทนะครับ cooldown ของนะครับ ต่อเนื่องนะครับบวก50การโจมตีหลายครั้งเมื่อโดนนะครับเอาตัวนี้ละกันนะครับเพื่อน50เอาไว้ฟาร์มนะครับใส่ไปครับเห็นไหมครับว่าเราใส่ได้2อันนะครับเมื่อเลเวลนะครับ10 12ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะ12หรือเปล่านะครับตอนที่เปิดนะครับผมก็จำไม่ได้แต่น่าจะเลเวล12นะครับว่าเปิดแล้วสามารถใส่ตรงนี้ได้ตรงนี้ก็จะน่าจะเลเวล16นะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอนะครับผมการันตีให้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเราลองรีได้ลองรีได้ครับลองรีให้เพื่อนดูเลยนะครับว่าเลเวลอะไรมันใส่ได้นะครับ มาครับลอง test ตอนนี้เลยครับ เลเวล8นะครับเปิด1อันนะครับ9 10 11 12เลเวล12นะครับจะเปิดอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับเลเวล16นะครับถึงจะเปิดอีกอันหนึ่งนะครับแต่ผมแนะนำให้อัพเต็มเลยนะครับ เท่าที่คุณจะเต็มได้เลเวล16เราก็ค่อยหาเลือกเอาไปใส่อีกนะครับตรงนี้แล้วแต่เพื่อนว่าคุณจะใส่อะไรนะครับ ต่อไปนะครับตรงนี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะครับอัพเต็มนะครับตรงนี้ครับเต็มเลยนะครับเดี๋ยวไปใส่กันนะครับความเสียหายสูงสุดนะครับ 12% เมื่อเป้าหมายนะครับ มันใส่ไปครับ ตรงนี้ต้องเป็น skill damage นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับคลิกซ้ายกับคลิกขวาเนี่ยเราจะใช้บ่อยที่สุดแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับคุณจะเลือกใส่ตัวไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อเช่นเดียวกันนะครับผมเลือกใช้ตัวนี้ครับ มีโอกาสนะครับเมื่อทำให้นะครับศัตรูมึนงงเพราะว่า skill ของเราอ่ะนะครับบาง skill นะครับพอเราคุณใช้นะครับคุณต้องเดินไล่ได้บาง skill ก็จะเดินไล่ไม่ได้อย่างเช่น skill ตัวนี้เป็นต้นนะครับคุณจะเดินไล่ไม่ได้ครับ นะครับพอเราคุณใส่เข้าไปปั๊บเห็นไหมครับเดินไล่ไม่ได้แต่ skill อื่นนะครับเห็นไหมครับว่าคุณเดินไล่ได้อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น skill ตัวนี้คุณจะเดินไล่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณแปลมาแล้วนะครับมันจะเป็นว่ามือถือคำว่ามือถือนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเจอนะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเจอนะเพื่อตัวนี้นะผมไม่อัพนะครับผมมองว่ามันกากเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบจะอัพก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ส่วนตัวนี้ครับไข่แห่งความทรมานนะครับผมเลือกนะครับตัวนี้ครับบวกขึ้นมาอีก3วินะครับก็คือนะครับติดสถานะนะครับจาก10วินะครับเพิ่มมาอีก3วินะครับ ก็เลยนะครับเลือกตัวนี้ครับตัวนี้นะครับผมอัพเลเวล8เช่นเดียวกันนะครับเอาเลเวล8นะส่วนตัวนี้นะครับใครที่ quest นะครับยังไม่ตันผมแนะนำให้คุณอัพนะครับให้เยอะที่สุดเพราะตัวนี้มันจะใช้ได้นะครับก็ต่อเมื่อบอสงงคือหลอดแตกพอเราคุณตีบอสนะครับบอสอ่ะมันจะมีหลอดใต้ข้างใต้ครับข้างบนเลือดนะครับแล้วก็หลอดข้างใต้ถ้าหลอดแตกนะครับปั๊บนะครับคุณจะ skill ตัวได้ตัวนี้ได้รัวๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้แล้วแต่มาว่าเพื่อนนะครับจะรีหรือว่านะครับเอามาสายเป็นสาย damage ก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับ skill ตรงนี้นะครับสามารถรีได้ฟรีนะครับตรงนี้นะมันรีได้ฟรีนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้รีได้ฟรีอยู่นะครับแต่ก่อนหน้านี้ผมรีเสียเงินแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตาบาปเสียเงินนะครับเดี๋ยวเข้าตาบาปเข้าไปทีหลังนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็ตัวนี้นะครับมันจะติด combo นะครับมาจาก skill อื่นวิธีการดูว่าคุณนะครับว่า skill ใช้ skill ไหนก่อนแล้ว skill ไหนถึงติดให้คุณมากดดูตรงนี้ครับ นี่เลยนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะติด skill ไหนนะครับก็คือนะครับไข่แห่งความทรมานนะครับมันถึงจะติด skill นี้เห็นไหมครับนะครับมันจะบอกเลยว่าใช้ skill ไหนเสร็จแล้วเราจะเชื่อมต่อถึง skill ไหนนะครับโซเซนะครับก็คือมาลบอสหลอดแตกนะครับแต่มันแปลมาเป็นว่าโซเซนะครับ skill นะครับการประนามมาตัวนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับผมก็อัพเลเวล8นะครับผมใช้นะครับตัวนี้ครับการเปลี่ยนแปลงมือถือการเปลี่ยนแปลงมือถือหมายความว่าเวลาที่คุณไล่ skill นะครับตัวนี้คุณสามารถเดินไล่ได้แต่ถ้าเกิดว่านะครับคุณใช้ตัวอื่นนะครับมันจะเดินไล่ไม่ได้การเปลี่ยนแปลงมือถือคือการเดินไล่ได้เมื่อจำไว้เลยนะครับใครที่แปลภาษามา Lagofast มาแล้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ไม่อัพครับเวลาคุณตายแล้วนะครับชุบนะครับเลือดมันจะได้เยอะขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวต่อไปก็คือนะครับฮิวตัวนี้ต้องอัพเต็มอยู่แล้วนะครับเอาไว้ฮิวให้เพื่อนนะครับการเปลี่ยนแปลงมือถือเช่นเดียวกันเวลาที่คุณนะครับเดินไปเดินมาคุณสามารถฮิวได้แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะครับมันจะเดินมันจะยืนอยู่เฉยแล้วก็ฮิวจะทำให้เราไม่คล่องตัวเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับการเปลี่ยนแปลงเป็นมือถือเท่านั้นอะไรก็แล้วแต่ที่นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นมือถือได้ผมแนะนำนะครับให้คุณใช้ rune ตัวนั้นครับ ตัวต่อไปนะครับบวก20นะครับในการรักษานะครับที่เข้ามานะครับ10วินะครับก็คือนะครับใช้ตัวนี้ใส่เข้าไปครับโบเข้าไปนะครับนะครับตัวนี้เข้าไปครับ ใส่เข้าไปนะครับหรือว่านะครับความเร็วทักษะตัวนี้ก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มความเร็วทักษะตัวนี้ก็ดีนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับความเร็วทักษะก็คือเวลาที่คุณใช้ skill ปั๊บใช้ตัวนี้ heal ปั๊บ skill ตัวอื่นครับจะเร็วหมดเลยนะครับอันนี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับเดินไล่ได้ความเร็วการทักษะนะครับเมื่อใช้เร็วขึ้นนะครับท่วงท่าในการออก skill เร็วขึ้นครับประมาณนั้นนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือนะครับใช้เหมือนเดิมครับการเปลี่ยนแปลงมือถือนะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับมันนะครับ combo มาจากตรงไหนนะครับคุณมาดูจากตรงนี้ได้ครับตัวนี้นะครับก็คือนะครับมันจะติดจากตัวนี้ครับ นี่เลยนะครับเลเวล4 skill 4นะครับนี่ครับนะครับโบเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นไข่ทรมานนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับตัวนี้นะครับเป็น skill แยกนะครับไม่เชื่อมต่อนะครับคือ skill นะครับโดดเลยแต่ว่านะครับมันจะอยู่ในตารางเดียวกับไข่ทรมานนะครับ เห็นไหมครับถ้าเกิดว่า cooldown นะครับตัวไหนเสร็จก่อน skill ตัวนั้นจะขึ้นมาครับ นี่เลยนะครับ ก็ตัวนี้ต่อนะครับ ตัวนี้ก็นะครับอัพเต็มตัวนี้ครับอัพ8ครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมไม่ได้อัพนะครับตัวนี้ไม่ได้อัพส่วน skill passive นะครับผมแนะนำนะครับพรความอุ่นนะครับก็คือบวกเลือดนะครับ แล้วก็ MP สูงสุดนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับผมไม่อัพนะครับตัวนี้ไม่อัพแล้วก็ตัวนี้ผมก็ไม่ได้อัพส่วนตัวนี้นะครับทำให้ฮิวแรงขึ้นนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เพิ่มการป้องกันนะครับ ผู้ไล่คาถา 26 นะครับ 26%แล้วก็ต้านทานการโจมตี critical นะครับอีก 220 ตัวนี้ค่อนข้างนะครับสำคัญเลย การที่คุณจะเล่นพระนะครับ คุณจะได้ประสิทธิภาพเต็มที่ก็ต่อเมื่อคุณสามารถยืนได้ ถ้าพระคุณยืนฮิวให้เพื่อนไม่ได้โดน skill เดียวแตกนะครับ ไม่ต้องเล่นพระนะครับ พระไม่ต้องคิดอะไรเยอะยืนให้ได้นะครับ อยู่ให้ได้นานที่สุด สามารถนะครับช่วยเพื่อนฮิวหรือว่า sup เพื่อนได้นานที่สุดนั่นคือพระครับ ผมเล่นเป็นสาย sup นะครับ 70%แล้วก็นะครับเป็นสาย damage 30%นะครับสำหรับพระแนวทางที่ผมเล่นนะ ส่วน skill ต่อไปตัวนี้ผมไม่อัพครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือตัวนี้คำอธิษฐานนะครับ สร้างโล่ป้องกันนะครับ เมื่อเลือดคุณนะครับเหลือน้อยกว่า 50%นะครับของผู้ร่ายนะครับ 20%นะครับและเพิ่มนะครับ boost attack คือ heal แรงขึ้น 20%เป็นเวลา 30 วิเมื่อ HP ต่ำกว่า 50 นะครับ เราจะได้โล่นะครับ2,300นะครับ เอาง่ายๆโล่2,300เนี่ยนะครับก็คุมตัวเราจนกว่านะครับ คุณจะโดน monster นะครับกระทืบจนเกราะแตกนะครับใน 30 วินะ ประมาณนี้ครับ มันก็เลยค่อนข้างดีคือ skill กันตายนั่นแหละ skill กันตายประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้นะครับเพิ่มพลังโจมตีของผู้ร่ายคาถาตัวนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ คือ monster นะครับหรือว่านะครับอันนี้บอสผมไม่แน่ใจ แต่ถ้า monster นะครับอย่างเลือด100นึงเนี่ยมันลดต่ำกว่า 75%นะครับ skill เนี่ยจะติดนะครับ5วินะครับแล้วก็ cooldown 10 วิวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับหลังจาก cooldown เสร็จแล้วก็จะกลับมาติดอีก 5 วินะครับเพื่อนๆเข้าใจง่ายนะครับอันนี้น่าจะไม่งงนะครับประมาณนี้ครับคือเลือดต่ำกว่า 75 แล้วคุณจะตีแรงขึ้นนะครับ 6%ประมาณนี้ครับแล้วนะครับเป็น skill เป็น skill ติดตัวของปาร์ตี้ด้วยนะครับในปาร์ตี้เราด้วยนะครับ skill ต่อไปตัวนี้ไม่อัพครับ skill ชูโรงของเราคือ skill นี้เลยนะครับ อาจจะ cooldown นานไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่า cooldown สัก5วิเนี่ยนะครับจะเทพเลยนะครับ ทุกครั้งที่คุณออก skill หรือว่าโจมตีมีโอกาส 7%คือเด้งเลือดฟรีๆเลย เอาง่ายๆครับ ไม่ต้องรอมอนตรงมอนตายนะครับ ออก skill ปั๊บนะครับ ติดโอกาส 7%ปั๊บเลือดเด้งเลย เพราะฉะนั้นนะครับ skill ตัวนี้มีเท่าไหร่ใส่ไม่ต้องยั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเจอใน rune นะครับ หามาติดไว้ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เราออก skill นะครับ โชคดีก็นะครับเด้งเลือดเลยนะครับ แล้วใช้ค่อนข้างดีนะครับ ติดค่อนข้างบ่อยนะครับ ต่อไปตราบาปอันนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะครับสำคัญมากๆนะเพื่อนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ skill ตัวนี้เหตุที่ว่าทำไมถึงอัพมา1นะครับ skill ตัวนี้นะครับมันจะมี dungeon บาง dungeon นะครับที่คุณจะต้องทำ mechanic นะครับ4ตัวคือนะครับคือเอาง่ายๆ stun มันแปลว่า stun หรือว่าอะไรนี่แหละนะครับก็คือเอาง่ายๆครับ dungeon ตัวนี้ครับ นะครับเกาะกระเด้านะครับถ้ำกระเด้าเนี่ยบอสเนี่ยนะครับมันจะมีช่วงจังหวะนะที่บอสนะปล่อย mechanic ตัวเนี้ยคุณนะครับลงไป4คนต้องใช้ skill นะครับที่มันบวก50เนี่ย4คนใส่ไปถ้าถามว่าถ้าคุณไม่ใส่4ตัวนะครับได้ไหมคุณอาจจะมีคนอื่นที่ใส่แล้วอาจจะทันแต่ถ้าใส่4ตัวคือจบเลยนะครับ4ตัวคือบอสนะครับมันจะติดนะครับโซเซแล้วคุณสามารถใช้ skill ตัวนี้ได้ที่ผมบอกเพื่อนนะครับ ตัวนี้ครับคุณจะสามารถนะครับใช้ skill ตัวนี้ได้แต่ถามว่าถ้าไม่ทันเป็นไงครับตายหายกตี้ครับบอสมันจะระเบิดมันเป็น skill บังคับครับถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถขัดจังหวะบอสระเบิดได้เอาง่ายๆครับคุณจะตายห่ายกตี้ครับเพราะฉะนั้น skill ตัวนี้ผมแนะนำให้ up มา1ครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นฮิวหมู่นะครับ พระจะสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งอีกเรื่องนึงครับคือเรื่องระยะนะครับมันจะมีเรื่องนี้โคตรน่ารำคาญบางคนอ่ะไม่ได้เล่นกับปาร์ตี้ประจำแล้วคุณไปลงคนอื่นครับแม่งเดินสเปซสปะคุณฮิวไม่ถึงนะครับชุบก็เช่นเดียวกันหลายๆ skill เพราะฉะนั้นเรื่องระยะค่อนข้างสำคัญนะครับตัวนี้เป็นฮิวหมู่ตัวนี้นะครับเป็นฮิววางพื้นนะครับคือเวลาคุณวางตรงพื้นเนี่ยพื้นเลือดจะเด้งนะครับก็ง่ายๆนะตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับฮิวหมู่นะครับแล้วก็ฮิววางพื้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 20% ผมอัพไว้1นะครับเวลาเพื่อนๆครับมันจะมีบอสนะครับตัวมันสักครู่นะครับหลังจากที่มันระเบิดไปแล้วบอสมันจะมีเวลาโกรธด้วยหลังจากที่มันโกรธหากเพื่อนๆในปาร์ตี้ทำ damage ไม่ทันบอสมันโกรธมาตีคุณทีเดียวแตกเพราะฉะนั้นบอสเกมนี้ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับเกี่ยวกับสาย damage สาย sup อะไรพวกนี้ครับถ้าคุณทำ damage ไม่ทันตามระยะที่เขากำหนดนะครับบอสมันจะโกรธแล้วคุณก็จะตายเพราะฉะนั้นนะครับ skill ตัวนี้ผมก็เลยเอามาหนึ่งครับเพิ่มการโจมตี 20% นะครับ10 วินะครับก็คือฮิวอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปาร์ตี้หรือเปล่าหรือว่าหมู่นะครับอย่างน้อยก็ช่วยนะครับทำ damage ให้เพื่อนนะครับบอสจะได้ไม่โกรธนะครับติดมาหนึ่งครับ ส่วนนะครับ skill นะครับตัวนี้ก็คือฟื้นคืนชีพจำได้ไหมครับคำว่าระยะ ผมลงไปกับเพื่อนนะครับผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับไอเวนตะไลเข้าไปตายฝั่งกนู้นนะครับแล้วผมก็กดนะครับนะครับปุ๊บชุบนะครับไม่ติดนะครับ <laughs> ไม่ติดเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนตายคุณต้องกะระยะให้ดีนะครับคุณต้องไปลอง test กันว่านะครับ40 เมตรเนี่ยแม่งประมาณไหนนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าประมาณไหนแต่ถ้าผมวิ่งเข้าไปนะครับก็ประมาณนะครับอย่างไอ้ monster ตัวนี้นะครับเอาชัวร์นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับอยู่บริเวณนี้นะครับเราชุบได้ติดครับแต่ถ้าเกิดว่าตรงนู้นเนี่ยครับตรงอื่นเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันจะติดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรื่องระยะอย่างที่ผมบอกเพื่อนคือสำคัญดูระยะด้วยนะครับ skill ชุบนะครับติดไว้1นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนจบผมจะสอนวิธีการใช้ skill พวกนี้ครับส่วนตัวนี้ครับเป็นอมตะ5วินะครับอมตะ5วิตรงนี้นะครับเหมือน skill ตัวนี้ผมยังไม่ลองจำได้ไหม mechanic นะครับไปดันกระเด้านะครับที่เรานะครับจะต้องนะครับไปช่วยกัน stun นะครับเพื่อให้นะครับหยุดนะครับไม่ให้มันระเบิดนะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้ามันระเบิดแล้วเรากด skill เนี่ยนะครับเป็นอมตะไม่รู้จะกันได้หรือเปล่าเพราะว่านะครับมันบอกว่าไม่สามารถบล็อกการโจมตีรุนแรงบางประเภทได้นั่นซึ่งหมายความว่าอาจจะเป็น mechanic บอสพวกนี้ที่ไม่สามารถกันได้คือบังคับตายนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถขัด skill บอสได้นะ ส่วนตัวนี้ครับอัพไว้1นะครับก็คือเอาไว้ฟาร์มนะครับมันเป็น skill damage นะครับเอาไว้ฟาร์มหลังจากที่คุณลงดันแล้วอะไรเนี่ยนะครับหรือว่าคุณไปทำ quest อะไรเอ่ยหรือว่าไปฟาร์มมอนเนี่ยจะทำให้คุณนะครับจบมอนได้ไวขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ skill นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับให้มันจบมอนนะครับเร็วขึ้นนิดหนึ่งครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่แบบว่าอยากเอาออกมาฟาร์มนะครับก็อัพนะครับไว้5ก็ได้ แต่เท่าที่ผมอัพนะครับมีคือ skill นี้นะครับเอาไว้5นะครับมันจะได้แรงหน่อย ส่วน skill พวกนี้ครับมันเป็น skill เดี่ยวนะครับมันก็เลยมองดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับส่วน skill อื่นผมไม่ได้อัพนะครับไอตัวนี้โฉบนะครับไม่ได้อัพนะครับ เวลาที่เพื่อนๆลงดันนะครับคุณจะใช้ skill เนี้ยไอ skill เนี้ยที่ว่าบอสมันระเบิดเนี่ยบอสมันจะระเบิดตอนเหลือเลือดครึ่งหลอดนะครับเหลือขึ้นเลือดครึ่งหลอด ก่อนที่คุณนะครับจะเหลือเลือดครึ่งหลอดคุณก็เห็นเลือดบอสอยู่แล้วใช่ไหมคุณก็ skill ไปครับอ่ะสมมติว่าคุณ skill ไปปั๊บคุณใช้ skill level 5นะครับโบเข้าไปนะครับมันจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับถ้าเกิดว่า skill cooldown แต่ถ้าเกิดว่าบอสเหลือครึ่งหลอดแล้วเราจำเป็นต้องใช้ skill ขัดบอสแล้วนะครับคุณก็กดเข้ามา แต่ว่าอันนี้ต้องคล่องนิดนึงรีบกดนะครับคุณสามารถนะครับเอา skill ตัวนี้ครับไปเปลี่ยน skill ตัวไหนก็ได้ที่มันยังไม่ cooldown นะครับ ตัวนี้ครับอ่ะเอาลงไปเปลี่ยนครับ ช่วงแรกเราก็ช่วยเพื่อนนะครับซับไปก่อน heal ไปก่อน damage ไปก่อน พอลงไปเรื่อยๆปั๊บคุณจะรู้ว่าบอสตัวเนี้ยจะใช้นะครับตอนไหนใช้ตอนเหลือเลือดครึ่งหลอด คุณค่อยสับครับ skill ตรงนี้มา พอคุณใช้เสร็จนะครับ คุณก็รอมัน cooldown เสร็จครับ คุณถึงจะสามารถเอา skill อื่นมาสับได้ เอาง่ายๆครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนนะครับ skill เปลี่ยนตอนไหนก็ได้นะครับ แต่มันไม่สามารถ preset ได้ คุณเปลี่ยนตอนไหนก็ได้ แต่ skill ที่คุณจะเปลี่ยนจะต้อง cooldown เสร็จแล้วเท่านั้น ถึงจะสามารถเปลี่ยนได้ หลังจากบอสนะครับเราขัด skill บอสได้แล้วนะครับ เราก็เอา skill อื่นนะครับมานะครับ เราใช้ไปแล้วปุ๊บนะครับ มันยังติด cooldown อยู่ถูกต้องไหมครับ พอมันเลิก cooldown แล้วนะครับ คุณค่อยนะครับเอามาเปลี่ยนมันนะครับ เห็นไหมครับว่ามันกดใส่เปลี่ยนไม่ได้ขณะ cooldown แค่นี้เองง่ายๆครับ คือเราสามารถสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แต่ว่าเราต้องรู้เทคนิคในการเปลี่ยนหน่อยก็ประมาณนี้ครับสำหรับ skill นะครับแนวทางการอัพ skill พระของผมนะครับก็ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงคลิปยาวนิดนึงเพื่อนๆตั้งใจฟังนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมีแนวทางที่ดีกว่านี้ หรือวิธีการใช้ skill ที่ดีกว่านี้ ก็มาบอกผมได้มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับนะครับเทคนิคนะครับในการอัพทักษะพระนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจช่อง PINK ARKAZA ด้วย ถ้าผมมีข้อมูลอะไรดีนะครับ ผมจะมาทำบอกเพื่อนๆอีกครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม